ครับ วันนี้ก็ไปทำงานอีกครับ กลับบ้านอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็อยากมีเรื่องฝากครับว่า นกมีขน คนมีพวก ไปไสกะบ่ตกต่ำครับ พวกคือไผ ก็มีพอพานเนี่ย สามารถพึ่งพาได้นะครับ พวกคือไผ วอแหวนครับ ไว้วางใจครับ ไปไสเฮาไว้วางใจไผ เฮาก็ใช้เขาได้ พวกคือกอไก่ครับ พอใจและรู้จักให้ ต้องให้เขาก่อนครับ เขาจั่งสิให้เฮาคืนนะครับ ก็รวมเป็นพวกครับ คือ พอพึ่งพา วอไว้วางใจ กอก็พอใจนะครับ ไปไสไป กินหยังกินครับ มีอายุหลายแล้ว อย่าไปคิดต่อไผนะครับ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ทุกๆวันนะครับ ชีวิตก็จะมีความสุขครับ